สวัสดีครับพบกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยนะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการหาเสียงแล้วนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปเลือกตั้งกัน ค่ำๆนะครับสองสามทุ่มนะครับก็จะรู้ผลการเลือกตั้งแล้ว ว่า คะแนนพรรคไหนนำส่วนในเขตนั้นก็จะรู้นะครับว่าใครนำใครนะครับก็เป็นที่ตื่นเต้นนะครับของนักการเมืองของผู้สมัครสสแต่ละคนนะครับ ก็จะมีคนที่คาดหวังว่าจะได้เป็นสสอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามส่วนอันดับอื่นๆก็คิดว่าตัวเองคงจะไม่ได้เป็นสสนะครับแต่ก็มาลุ้นว่าจะได้กี่คะแนนจะได้หลักพันหรือจะได้หลักหมื่นถ้าได้หลักหมื่นก็สามารถไปต่อได้แต่ถ้าได้หลักพัน ถ้าพันแก่ๆหลักพันก็เจ็ดแปดพันก็ยังพอได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เป็นหลักพันนิดหน่อยหรือหลักร้อยก็ไปต่อยากจริงๆนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของการเมืองเรื่องราวของการเลือกตั้งนะครับมันก็จะมี คนที่ผิดหวังและคนที่สมหวัง จากการดีเบตหลายต่อหลายครั้งนะครับแล้วก็ครั้งล่าสุดนะครับ ในการดีเบตของคุณสรยุทธ สุทัศนจินดาซึ่งเป็นผู้ที่ถามคำถามแต่ละคำถามก็ตรงจุดแล้วก็ตรงใจจริงๆเลือกถามแต่ละคน มันก็มีคำถามรวมแล้วก็มีคำถามแยก มันก็ถือว่า ก็แจ้งเกิดกันทุกคนนะครับในวันนั้นมี สี่คนนะครับมีนายกอภิสิทธิ์ มีคุณศุภจีมีหัวหน้าเท้งแล้วก็มีอาจารย์เชนนะครับสี่คน ซึ่ง ฝีปากนะครับ ก็พอกันเลย พอกัน การโต้ตอบไหวพริบปฏิภาณ พอกันครับเสียดายครับสองพรรคที่ไม่ได้มา เสียดาย ไม่ใช่สองพรรคที่ไม่ได้มาเลย พรรคภูมิใจไทยมาก็ส่งคุณศุภจีมาเสียดายที่นายกอนุทินไม่ได้มาแล้วก็เสียดายที่ผู้กองธรรมนัส ไม่ได้มา จริงๆถ้าไม่มาน่าจะส่งอาจารย์แหม่มมาเพราะอาจารย์แหม่มก็ไม่ได้ธรรมดาเป็นถึงศาสตราจารย์นะ ก็ไม่ได้เป็นรองก็ไม่ได้มาก็ไม่ได้มาดีเบตเราก็เลยไม่รู้นะครับแต่มันก็เป็นดาบสองคมนะครับ การไม่มาอาจจะดีกว่าการมาก็ได้ ถ้านายกอนุทินมาเองก็ไม่จะจะไปพูดจาปราศัยจะไปตอบโต้สู้ อีกสามคนไม่ได้ครับ จะสู้นายกอภิสิทธิ์สู้หัวหน้าเท้งแล้วก็สู้อาจารย์เชนไม่ได้ อ่ะใช่ไหมมันก็จะเป็นผลเสียแต่ผมว่าถ้าอาจารย์แหม่มนะ หรือผู้กองธรรมนัสนะสู้ได้ สู้ได้ แต่ก็ไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรเอ้ยทำไมมีแค่ แค่ห้าพรรคอะครับเพราะว่าห้าพรรคนี่ครับ ผมคาดว่านะครับก็จะได้ยี่สิบห้าขึ้นไป ยี่สิบห้า ก็จะได้มีโอกาส ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ มีโอกาส นอกนั้นก็ไม่มีโอกาสคงไม่ถึงยี่สิบห้าหรอกครับตอนแรกผมก็ปรามาสพรรคประชาธิปัตย์ไว้ปรามาสไว้อย่างแรงเลย แต่นายกอภิสิทธิ์ที่ทำได้ดีนะตีตื้นมาดีมากๆจนแบบว่าโอ้โหก็มาถึง สร้างกระแสได้มากนะครับโดยเฉพาะภาคใต้ นะครับ แล้วยังไงต่อ แล้วก็ สิ่งที่พูดนะครับเราก็ฟังกันถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่แบบ ธรรมดาธรรมดาไม่ฝักใฝ่พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งฟัง แล้วก็จะรู้ว่าเราสมควรจะไปเลือกใครจริงการเมืองมันต้องเป็นอย่างนั้นนะ มันต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่การเมืองมันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับในยุคนี้ มันก็ คือชอบพรรคไหนรักพรรคไหนก็เลือก พรรคนั้นนะครับโดยไม่ได้สนใจหรอกครับ จะดีไม่ดีจะ พูดได้เรื่องไม่ได้เรื่องไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นครับ แต่มันก็ยังมีผลนะครับยังมีผลกับคนกลางๆอ่ะ คนที่ไม่ได้ฝักใฝ่พรรคใดฟังแล้วก็ก็ตัดสินใจที่จะเลือกโดยเฉพาะตอนนี้ก็อาจจะเลือกปาร์ตี้ลิสต์ชอบพรรคนี้ส่วนเขตก็ชอบคนคนนี้ก็ว่ากันไปนะครับ การดีเบต แล้วที่ผมผมฟังดูนะครับก็ถือว่าก็สอบผ่านกันทุกคน การพูดนะ การนำเสนอประสบการณ์แล้วก็ การ ก็คือว่าสี่คนเนี่ย เป็นนายกรัฐมนตรีได้ เป็นรัฐมนตรีได้เอาว่างั้นเถอะ นะครับผมคุณณัฐพงศ์ ก็สร้างความมั่นใจว่า ถ้าชนะต้องชนะได้เป็นอันดับหนึ่งแล้วก็จะได้เป็นรัฐบาลด้วยแต่คำถามก็คือว่าถ้าเกิดว่า ได้เป็นระดับหนึ่งแล้วได้เป็นรัฐบาลจะทำไง คุณณัฐพงศ์ก็บอกว่าก็คือก็จะบอกประชาชนถึงข้อจำกัด ทางการเมือง ว่าทำไมเขาถึงไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะแต่ เขาก็ยังบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นเป็นฝ่ายค้าน ก็ยังสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้เพราะในสิ่งที่ผ่านมา ที่ผ่านมาทั้งหมดในการทำงาน เป็นภาคฝ่ายค้านก็เปลี่ยนแปลงเรื่องราวหลายต่อหลายเรื่องได้แล้วก็มีคน คอยตามมีนักการเมืองคอยตาม หลายเรื่องด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ไม่เกณฑ์ทหารไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เกี่ยวกับหลายต่อหลายเรื่องแล้วกันก็ขอให้ตามก็ถือว่าเป็นการเปิดประเด็น แล้วก็เป็นการคำตอบที่ชาญฉลาดนะครับของหัวหน้าเท้งของคุณณัฐพงศ์ ส่วนนายกอภิสิทธิ์ล่ะครับนายกอภิสิทธิ์ก็ ก็ได้รับคำถามว่า คือถ้าเป็นนายกแล้วแล้วเราจะยังไง เราจะทำงานยังไง เหมือนกับที่สมัยก่อนไหมที่เคยเป็นนายกมาแล้วนายกอภิสิทธิ์เขาบอกว่ามันตอนที่เขาเป็นนะมันมีวิกฤตหลายอย่าง คือวิกฤตของการเงินโลก แล้วก็วิกฤตคือความขัดแย้งภายในประเทศมันก็เลยทำงานยากอะ แต่ขณะว่าทำงานยากนะก็ยังมีผลงาน หลายต่อหลายผลงานนายกอภิสิทธิ์ก็ก็เล่าให้ฟัง แล้วก็บอกว่าในการ ในช่วงนี้ถ้าได้เป็นนายกรัฐมนตรีมันก็จะทำงาน ก็เปรียบเหมือนว่าง่ายขึ้น แล้วนี้ก็มาถึงคุณศุภจีคุณศุภจีก็พูดดีนุ่มนวลนะครับแต่ครั้งนี้รู้สึกว่า จะออก ก้าวร้าวหน่อยๆนะ เริ่มออกมาแผงฤทธิ์แล้วนะครับคุณศุภจีก็พูดถึงว่า แต่แต่แต่ เขาพูดภาพรวมเขาพูดโอเคนะแต่แต่ที่ที่มีปัญหาเขาพูดว่า คือเขายังยังบอกว่าตัวเขาเองยังไม่ได้เป็นนักการเมือง คืออันนี้คุณศุภจีคิดผิดคุณศุภจีเหมือนกับว่าจะขยักขยงนักการเมืองนะ คำว่านักการเมืองเอาจริงกับการตอบแบบนี้มันไม่โอเคเลย ไม่โอเคนะครับผม แล้วแต่เขาก็เชื่อมั่นในพรรคภูมิใจไทย แล้วเขาก็ไม่ได้ทำงานให้พรรคภูมิใจไทยนะเขาทำงานให้ประเทศชาตินี่มันก็ มันย้อนแย้งว่ะ ย้อนแย้งจริงๆแล้วก็คือเขาทำงานกับทีมของภูมิใจไทย อยู่แล้วมีถามถึงบ้านใหญ่บ้านเล็กเขาก็บอกว่าไม่ได้สนใจบ้านใหญ่บ้านเล็กอะไรทำนองนี้คือ การพูดครั้งนี้คุณศุภจีเสียนะ นายกอภิสิทธิ์นี่เสมอตัว หัวหน้าเท้งนี่เสมอตัวแต่คุณศุภจีติดลบ คือ คือคนที่จะมาทำงานการเมืองนะ แล้วบอกว่า ไม่ได้เป็นนักการเมืองไม่ใช่ครับ ต้องเป็นนักการเมืองแล้วแม้แต่คนมาเป็นผู้ช่วยสส ก็คือนักการเมือง เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ชำนาญการหรือเป็นอะไรพวกนี้ก็คือนักการเมืองแล้ว ลุงตู่ก็คือนักการเมือง นึกออกไหมลุงป้อมก็คือนักการเมือง ทุกคนเป็นนักการเมืองครับ <laughs> คุณศุภจีพูดอย่างนี้มันมันก็เหมือนด้อยค่านักการเมืองว่ะ แล้วก็ไม่ได้ทำงานให้พรรคภูมิใจไทยเว้ยทำงานให้ประเทศชาติโอ้โหมันก็เหมือนกับด้อยค่าพรรคภูมิใจไทยมันกักกักเนี่ยครั้งนี้เสียคะแนนจริง เสียคะแนนมากๆเลย แล้วสิ่งที่เสียคะแนนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ให้ข้อมูลผิดครับ ให้ข้อมูลผิดเดี๋ยวอดีตจะมาเล่ากันส่วนอาจารย์เชนเนี่ย บวกกับ นายกอภิสิทธิ์ เท่าเท่าทุน หัวหน้าเท้งเท่าทุน คุณศุภจีติดลบแต่อาจารย์เชนบวก อาจารย์เชนก็โดนคำถามยากๆเหมือนกันแต่คำถามที่สุดยอดก็คือว่าก็เหมือนกับว่า ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจะโดนครอบงำไหม เขาพูดแบบกลางๆนะครอบงำก็คือจะโดนนายกทักษิณครอบงำไหม จะโดนคุณแม่ เจ๊แดงครอบงำไหม จะโดนคุณพ่อแต่คุณพ่อคงไม่ครอบงำหรอกครับ คุณพ่อคือคุณสมชาย คงไม่จะโดนครอบงำไหม โอ้คำนี้ตอบยากถ้าเกิดตอบฟันธงไปเลยว่าเอ้ย ไม่มีทางผมไม่ได้เป็นลูกกระจอกใครผมไม่ได้เป็นไม่จำเป็นต้องฟังใครอย่างนี้ก็ก็จะติดลบแต่อาจารย์เชนบอกว่า เงา เงานะใช้คำว่าเงา เงา ก็คล้ายๆคือเงาที่จะครอบงำเขาอะ มันเล็กกว่าแผ่นดิน ตอบนั่นเป็นปรัชญาเลยนะครับ นั่นแหละสิ่งที่ ที่ เป็นต่อและมีการโต้เถียงกับคุณศุภจี โต้เถียงเรื่องอะไรครับโต้เถียงเรื่องรัฐบาลดิจิตอลเพราะหลายคนก็สนใจ สนใจนะ สนใจรัฐบาลดิจิตอล ก็จะพูดกันเรื่องนี้ก็มีแอปกลางมี Data มี e-document document ก็มีเรื่องราวพวกเนี้ยก็มาพูดกัน ก็มาพูดถึง สิ่งที่ทำ นะ เมื่อเป็นรัฐบาลเมื่อเป็นนายกแล้วจะทำอะไรบ้างก็เล่ากันเล่าไป คุณเท่งก็บอกทำทันที นะ คุณอภิสิทธิ์ก็มาแย้งว่าก็ที่ที่คุยกันทำจะมาแย่งมามาอะไรนะ มาเอาเข้มเป็นผลงานตัวเองเลยเพราะประชาชนยังไม่สนใจ เนี่ย แล้ว อาจารย์เชนก็บอกว่าทำแล้ว ทำแล้ว แต่ คุณศุภจีบอกว่าทำแล้วจริงแต่มันมีสี่ร้อยห้าหน่วยงาน ของทางราชการนะแต่ทำไปแค่ยี่สิบสองหน่วยงานเท่านั้นเอง แล้วก็เพิ่งทำด้วย แทนที่อาจารย์เชนจะตอบ จะตอบโต้ หรืออาจารย์เชนไม่มีข้อมูลเรื่องนี้ก็ไม่รู้นะ ก็นิ่งๆแล้วก็พูดเบี่ยงประเด็นไป ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกใครทำดีผมสนับสนุนทั้งนั้นแหละ นะ ไอ้รัฐบาลดิจิตอลมันคืออะไร ไอ้สิ่งที่เขาคุยกันเขาทะเลาะกันเขาเถียงกันมันคืออะไร มันมันคือว่า เราใช้บัตรประชาชนใบเดียวอะ ทำได้ทุกอย่างอะเข้าใจปะ ไม่ต้องมีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรไม่ต้องมีเอกสารอะไรใบเดียว ทำได้หมดทั้งสี่ร้อย ห้าหน่วยงาน นะที่ที่เขาเถียงกัน แต่ปรากฏว่า พอหลังจากนั้นที่ปรึกษา รัฐมนตรีอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีดิจิตอลซึ่ง ครั้งที่แล้ว พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐมนตรีออกบอกว่าที่คุณสุปจีพูดเป็น fake news จริงๆแล้วทำไปแล้วหกสิบเจ็ดหน่วยงาน คุณสุปจีบอกแค่ยี่สิบสองหน่วยงานหกสิบเจ็ดหน่วยงานนี่ครับเป็นสิ่งที่ที่เสียหาย บางทีข้อมูลมันไม่แน่นคือรับมา รับมาแล้วมันก็ยี่สิบสองหน่วย คุณสุปจีไม่รู้หรอกเพราะเรื่องราวพวกนี้มันไม่จำเป็นต้องรู้หรอกก็มี ทีมส่งมาให้แต่ปรากฏว่าไอ้ทีมเนี่ยส่งมาพลาด มาพลาด อ่ะ ผมว่าอาจารย์เชนก็ไม่รู้หรอกว่าหกสิบเจ็ดหน่วยไม่รู้หรอก นะ ก็ไม่ได้ทำไง แล้วก็ก็เลยเปลี่ยนประเด็นไปสรุปแล้วนี่ก็เสีย เสียเสียมากๆคุณสุปจี แล้วทั้งหมดเนี่ยพูดจาดี แต่สิ่งที่ประชาชนจะจับได้ คือข้างในครับข้างใน ข้างในจิตวิญญาณ ในการพูด อยู่ข้างในอะว่าพูดแล้วยังไงไปด้อยค่าพรรคอื่นไหมไปพูดถึง สิ่งแย่ๆของพรรคอื่นไหม ไปพูดถึงนู่นนี่ไหมนะครับ มันคือการ ที่เราจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี เราไม่ใช่นักโต้วาที แล้วเราก็ไม่ใช่นัก ปราศัย ที่จะต้องไปทะเลาะกันไปด่ากัน ไปเคลมผลงานไปเบรกผลงาน ไปนู่นไปนี่มันมันมันไม่ต้องแล้วมันก็ไม่ควรด้วย เกือบจะดีแล้วนะในการดีเบต แต่ผมอยากให้เห็นภาพที่ดีกว่านี้ การดีเบตนี่เขาก็ดีคุณสุภจีก็เห็นด้วยครับนายกอภิสิทธิ์ อาจารย์เจนก็บอกเห็นด้วยกับคุณสุภจีอะไรเงี้ยโอเคมันก็เลยเป็นภาพที่แบบ แบบราบรื่น มันก็เป็นแนวทาง ของการเมืองที่พัฒนามาถึงจุดนี้ มันต้องเล่นกันด้วยนโยบาย เล่นกันด้วยความรู้ความสามารถ อย่าไปเล่นกันแบบ ชี้หน้าด่าคนอื่น ว่าโง่เพื่อให้ตัวเองดูฉลาดอย่างนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ควรจะทำอย่างนี้ครั้งนี้ผมว่าภาพรวมในการเลือกตั้งครั้งนี้แบบดีมากๆแต่ติดอยู่ที่ในการปราศัยหาเสียงอะ ที่ด่ากันไปด่ากันมาด่ากันไปด่ามาผมฟังแล้วผมรำคาญอะเพราะผมก็ดูแล้วก็ไม่ได้มีใครดีเด่หาเหวไปกว่าใครหรอกแม่ก็พอกันอะมีดีมีเลวมีเหี้ยพอกันหมดแหละครับแต่ละพรรคอะครับมันไม่ได้มีอะไรที่สมบูรณ์แบบกันไปหมดหรอกครับ นะ แต่การด่ากันไปด่ากันมานี้มันแค่สะใจคนฟัง คนฟังที่มันมาฟังเนี่ยมันเลือกเราอยู่แล้ว แต่ มันโดนไปเผยแพร่ บางครั้งเป็นผลร้ายเป็นผลเสีย กับการพูดแบบนี้ซะด้วยซ้ำไป อย่างคนเคยชอบ พรรคเนี่ยจะเลือกอยู่แล้วโอ้เห็นมึงไปด่าคนนี้กูไม่เลือกแล้วกูไปเลือกพรรคอื่น มันเป็นผลเพราะฉะนั้น ยาวมันยาวสะใจจะบอกให้ ถ้าผมเป็นหัวหน้าพรรคนะผมต้องเรียกแม่งมา train train ทั้งหมดไอ้คนที่ขึ้นปราศรัยให้มึงอย่างนี้มึงอย่างนี้แต่อย่างว่าบางทีหัวหน้าพรรคแม่งก็ด่าเองเนี่ย มันก็เลยเออมันก็ไม่โอเคเท่าไหร่ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของการ ก่อนการเลือกตั้งคลิปสุดท้าย คลิปสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วพอพรุ่งนี้ เราก็จะรู้ผลการเลือกตั้งแล้ว แล้วก็จะมา มาวิพากษ์วิจารณ์กันกันอีกครั้งหนึ่ง ก็แล้วกันนะครับผมจะบอกพวกเราทุกคนว่าครับตอนนี้ ประเทศชาติอยู่ในมือของพวกเราแล้วนะ ไม่มีใครสามารถ มาสั่งเราได้ในการเข้าคูหาการเลือกตั้งมีเรื่องเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เราควรจะภาคภูมิใจ เพราะบางทีเราโดนสั่งมาทั้งชีวิต ครับเรื่องนี้เรื่องเดียวที่ไม่มีใครเอาคะแนนจากเราไปได้ เราจะรับเงินไม่รับเงินเราจะเลือกใครไม่เลือกใครอันนี้มันเป็นสิทธิ์ของเรา วันนี้แหละครับเป็นวันที่ทุกคนเป็นคนเท่ากันหมด ไม่ว่ามึงจะมีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน ไม่ว่าจะไม่มี จะกินจะแดกเลย มีหนึ่งเสียงเท่ากันครับ ครับผมส่วนการเสพข่าวสาร ไอ้ที่วิเคราะห์โพยนู้นโพยนี้ ไอ้วิพากษ์วิจารณ์คนนั้นจะไปจับกับคนนี้คนนี้จะไปจับคนนู้นคนนั้นมันเป็นการคาดการณ์มันเป็นการมโนทั้งสิ้น เรื่องจริงมันมีอะไรเยอะแยะมากมาย เราไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเรื่องจริงมันจะเป็นยังไง มันอยู่ที่ตัวละครผู้มันอยู่ที่ผู้เล่น เราไม่รู้หรอกว่าทำไมพรรค เพื่อไทยไม่จับมือกับพรรคประชาชนนี่พรรคประชาชนไม่จับมือกับพรรคกล้าทำ มันไม่จริงหรอกครับพอถึงเวลามันก็เสียสัตย์เพื่อชาติทั้งนั้นแหละครับ ก็พูดกันไปอย่างนั้นแหละครับมันก็ เสียสัตย์กันไปไม่รู้จะเสียสัตย์ยังไงละนะ นั่นมันเป็นเกมของการเมืองตอนนี้ต้องพูดอย่างนี้ตอนนี้ต้องพูดอย่างนี้ สมมติว่าจะไปจับมือกันจริงๆ ก็ไอคนพูดก็ลาออกไป ไปพรรคตัวเองไปจับก็เท่านั้นเองมันไม่มีอะไร ที่จะเป็นไปไม่ได้สำหรับการเมือง นะครับผม แล้วก็คราวนี้ก็เป็นฝีมือของกกต กกตแสวงบุญมีจริงๆแสวงบุญมีเป็นแค่ผู้ดำเนินการครับเป็นข้าราชการ ประจำเป็นเลขากกต หลายคนบอกว่าแสวงบุญมีจะต้องติดคุกติดตารางไม่ครับ ไม่ ประธานกับกรรมการนั่นนะครับจะติดคุกติดตารางในอดีตที่ผ่านมามีมาแล้วครับแต่ก็ติดคุกไปแล้วและติดจริงด้วย แต่แสวงบุญมีไม่ติดแสวงบุญมีเป็นแค่หนังหน้าไฟ เพราะปกติเลขากกตไม่ได้ออกมาสัมภาษณ์อะไรทั้งสิ้นเลย ส่วนมากก็จะเป็นประธานสัมภาษณ์กรรมการสัมภาษณ์แต่ครั้งนี้ปล่อยให้เลขาออกมาสัมภาษณ์เลขาก็โดนจวก อยู่คนเดียว นั่นแหละครับก็ต้องเห็นใจ แสวงบุญมีคุณแสวงบุญมีเขาด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับเป็นวันของเรา ครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กิ้งก้างกันมาได้ที่ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยเบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับผมมาช่วยซื้อของผมด้วย ของผมด้วยครับก็มีกล้วยตากนะครับกล้วยตาก กล้วยตากห้าซองสองร้อยบาทนะครับขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนๆที่อุดหนุนกัน แล้วก็มี กล้วยเบรกแตก กล้วยกวน กล้วยอบเนยนะครับ ใส่กระปุกในสามกระปุกสองร้อยบาท แล้วก็มี น้ำหอมครับ น้ำหอม น้ำหอมสี่ร้อยเก้าสิบบาทครับ ติดทนนานนะครับแปดถึงสิบ ชั่วโมงเลยทีเดียวแล้วก็มีน้ำหอมปรับอากาศในรถยนต์ครับ สองร้อยยี่สิบบาทครับ เอาไปห้อยไว้ในรถ แล้วก็มีหมวกครับ หมวกปักคำว่ากริชโพสต์ ใบละสองร้อยเก้าสิบบาทมีทุกสี นะครับผม สมาชิกสมาคมสื่อท้องถิ่นนะครับปีละสามร้อยบาทแล้วก็มีการเทรนนิ่งแล้วก็รับบัตรนักข่าวไปได้ สนับสนุนช่องครับก็เดือนละยี่สิบบาทครับผม ขอบคุณครับขอบคุณ ขอให้มีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี